Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคีย์บอร์ดเรื่องการอ่านและร้องโน้ตแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 9 ครั้งที่ 2 กันนะครับนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID-19. COVID-19 is a disease caused by a type of coronavirus. The CO stands for corona, which means crown. The VI stands for virus. The D stands for disease. The 19 was the year 2019 when COVID-19 was detected. People with COVID-19 usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
การวางมือบนลิ่มคีย์ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนตั้งนิ้วให้สูงและโค้ง ให้เหมือนกับว่านิ้วเหล่านั้นกำลังกระโจนลงไปที่ปุ่มคีย์ด้านล่าง โดยให้นักเรียนทำนิ้วให้โค้งตามสรีระธรรมชาติของนิ้วนักเรียนนะครับ ให้ใช้น้ำหนักจากแขนมากกว่าที่จะใช้กำลังจากนิ้วในการกดปุ่มคีย์ ให้เล่นด้วยปลายนิ้ว และถ้าเป็นไปได้ นิ้วก้อยและนิ้วโป้งที่มักจะเผลอแนบลงกับปุ่มคีย์มากกว่านิ้วอื่นๆ ก็ให้นักเรียนพยายามเล่นด้วยปลายนิ้วกับ2นิ้วนั้นให้ได้ด้วย คอยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นักเรียนจะได้ใช้ปลายนิ้วเล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เรามาเข้าสู่บทเรียนแบบฝึกหัด Fingering กันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาฝึกอ่านและร้องโน้ตแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 9 กันนะครับนักเรียน นักเรียนสังเกตไหมครับว่าในแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 9 จะมีกุญแจซอน2บรรทัดใช่ไหมครับ กุญแจซอนบรรทัดแรกคือมือขวา กุญแจซอนบรรทัดที่ 2 คือมือซ้ายที่เราได้เรียนกันไปนะครับนักเรียน ในวันนี้เราจะมาดูกุญแจซอนบรรทัดที่ 2 มือซ้ายกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านและร้องโน้ตทีละ 2 ห้องช้าๆกันนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ กุญแจซอนบรรทัดที่ 2 ห้องที่ 1 โน้ตตัวที่ 1 มีชื่อว่าอะไรครับนักเรียน เก่งมากครับ คือตัวซอนใช่ไหมครับ ต่อไปมี โด มี ต่อไปห้องที่ 2 นะครับ ฟา เร ซอน ฟา เดี๋ยวเรามาลองใส่ทำนองกันเลยนะครับนักเรียน one two three four ซอน มี โด มี ฟา เร ซอน ฟา one more time นะครับ one two three four ซอน มี โด มี ฟา เร ซอน ฟา very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องที่ 3 และห้องที่ 4 กันนะครับนักเรียน ห้องที่ 3 ตัวแรกคือโน้ตตัวอะไรครับนักเรียน เก่งมากครับ คือโน้ตตัวมีใช่ไหมครับ ต่อไปตัวที่ 2 โด ต่อไปตัวที่ 3 ฟา ต่อไปตัวที่ 4 มี ต่อไปนะครับ ห้องที่ 4 นะครับนักเรียนตัวแรกตัวอะไรครับ เร ต่อไป ซอน ต่อไป เร ต่อไปโน้ตตัวสุดท้าย โด อีกหนึ่งรอบนะครับ ห้องที่ 3 และห้องที่ 4 อีกหนึ่งรอบนะครับ ห้องที่ 3 นะครับ อ่านตามมาสเตอร์นะครับ มี โด ฟา มี ต่อไปห้องที่ 4 เร ซอน เร โด ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ทำนองกันเลยนะครับนักเรียน one two three four มี โด ฟา มี เร ซอน เร โด one more time นะครับ one two three four มี โด ฟา มี เร ซอน เร โด very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเราจะมาอ่านกุญแจซอนบรรทัดที่ 2 ทั้งบรรทัดเลยนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ one two three four ซอนมีโดมีฟาเรซอนฟามีโดฟามีเรซอนเรโด One more time. One two three four ซอนมีโดมีฟาเรซอนฟามีโดฟามีเรซอนเรโด Very good มากครับนักเรียน ต่อไปรอบสุดท้ายนักเรียนลองร้องเองนะครับ มาสเตอร์จะไม่ร้องให้นักเรียนฟังนะครับ one two three four Good job เก่งมากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับฝึกอ่านและร้องโน้ตแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 9 จนชำนาญนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้นะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนร้องโน้ตแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 9 กุญแจซอนบรรทัดที่ 2 จำนวน 4 ห้องเพลง แล้วถ่ายคลิปการร้องโน้ตส่งมาสเตอร์นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ